ตัวแทรกหรือตัวเสริมแม่บายศรีนะคะ อันดับแรกเลยจะพับกลีบคอเสื้อสอดไส้ด้วยดอกพุดนะคะนำดอกพุดมาวางไว้จุดกึ่งกลาง แล้วเก็บฝั่งซ้ายขวา แล้วก็เก็บฝั่งซ้ายขวาอีกทีนึงก็จะเป็นกลีบคอเสื้อสอดไส้ด้วยดอกพุดนะคะ ต่อมาในส่วนของยอดเราก็จะถักเปียแทรกเข้าไปกับดอกพุดแบบนี้นะคะ สำหรับความยาวของตัวยอดนะคะ ก็แล้วแต่ท่านจะนำไปใช้นะคะ อยากจะใช้ หลายชั้นก็ห่มเข้าไปให้มีความยาวขึ้นนะคะ หรือว่าไม่อยากได้ตัวยาวมากก็ลดชั้นลงค่ะ ก็จะได้ในส่วนยอดต่อมาเรานำกลีบที่เราประดิษฐ์ไว้เบื้องต้นนะคะ มาประกอบเข้ากับส่วนยอดค่ะ แล้วก็ห่มผ้านุ่งเข้ามาแบบนี้นะคะ ต้องพยายามแม็กล็อกนะคะ ในส่วนกลีบเพื่อไม่ให้กลีบเคลื่อนจากตำแหน่งนะคะ แม็กก็ ดึงผ้านุ่งให้แน่นค่ะ สอดผ้านุ่งเข้าไปแล้วเก็บซ้ายขวาหรือจะขวาซ้ายนะคะอันนี้ตามที่ท่านถนัดนะคะ ตัวนี้จะมีความยาวนิดนึงสามารถปรับลดได้นะคะ